ครับ วันนี้จะมานำเสนอการทำเกมจาก Power Point กันนะครับ ขั้นแรกนะครับ สร้างสไลด์มา 5 สไลด์ก่อนนะครับ จากนั้นก็สร้างกล่องที่เป็นหน้าต่างเมนูหน้าต่างแรกนะครับ edit text ตัวนี้จะเขียนให้ว่าเป็นเขียนว่าเกมแล้วกันนะครับ จากนั้นก็สร้างขึ้นมาอีก 2 กล่องครับ อีกกล่องนึงนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องเริ่มนะครับ ส่วนกล่องนี้ให้เป็นออกครับ จากนั้นเมื่อด้านเสร็จแล้วนะครับให้คลิกขวา Hyperlink นะครับ เลือกเป็นสไลด์ที่ 2 นะครับ ส่วนปุ่มออกนั้นจะอีกแบบนึงนะครับ คือ Insert Action Mouse Click Hyperlink to สไลด์แล้วก็เลือก End Show นะครับ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับหน้าเมนูนะครับ ต่อไปสไลด์ที่ 2 นะครับ สร้างกล่องขึ้นมา หรือสร้างจุดขึ้นมาเพื่อเป็นจุดเตรียมพร้อมนะครับ ก็ edit text ไป พร้อมนะครับ ตอนนี้ก็เป็น insert action mouse click hyperlink เลือกสไลด์ที่ 3 นะครับ โอเคครับ ส่วนสไลด์นี้เราจะทำเป็นสไลด์สำหรับแพ้นะครับ เป็นแพ้แล้วนะครับ เป็นแบบสักนิดนึงนะครับ ส่วนที่เหลือล่ะ ก็ก๊อปจากตรงนี้มาก็ได้นะครับ ก็มาวางเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากจะทำซ้ำกันนะครับ ก็ส่วนสไลด์นี้ก็เป็นชนะนะครับ ส่วนที่เหลือก็ก๊อปมาจากตรงนี้เลยนะครับ ก็มาวางครับ จากนั้นก็ถึงการทำด่านของเรานะครับ ก็คือสร้างกรอบให้นี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็เลือก Insert Action Mouse Over Hyperlink to Slide นะครับ แล้วก็เลือกเป็นสไลด์ 4 เป็นสไลด์แพ้นะครับ แล้วก็ทำการ Copy ครับ แล้วก็วางนะครับ วางแล้วต้องประกอบด้านนี้นะครับ ประกอบมันเข้าไปให้ครบเป็นกรอบนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับทีนี้มาลองกันดูนะครับ เริ่มเกมพร้อม นะครับ ครับ เช่นนี้ก็ ทีนี้เราจะมาทำสิ่งกีดขวางเพิ่มภายในกันนะครับ ก็ เลือกที่เราจะทำนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะทำเป็นแท่ง เหมือนเขาวงกตก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด insert action mouse over ก็เลือกเป็นสไลด์เหมือนเดิมนะครับ เหมือนการทำกรอบ บันทึกเข้าไป copy ตรงนี้ได้เลยนะครับ วางเลยนะครับมา เรียงกันมาก็ได้ครับ อันนี้ผมจะทำไปแบบดูเป็นคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ครับ ทีนี้ เราก็ ต้องมาเพิ่มไอ้นี้ทีละอันนะครับ ซึ่งมันช้านะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะช้ามาก ก็ถ้าอยากให้มันไปเร็วก็อย่างนี้เลยนะครับ ลบ ออกเลยนะครับเหลืออยู่อันเดียวนะครับ เลือก insert action mouse over hyperlink to แล้วก็เลือกเป็นสไลด์ สไลด์ที่ 4 คือสไลด์ที่แพ้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ copy มันเลยครับ วางตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ นี่ครับ นี่เลย มันจะง่ายกว่าเยอะคือเราไม่ต้องมานั่งทำ action ทีละอันทีละอันนะครับ เสียเวลา ทีนี้ เราก็มาลองทำเส้นชัยเลยนะครับ เอาเป็นว่าสเก็ตหัวใจแล้วกัน หัวใจก็ ทำคล้ายๆกันครับ แต่แตกต่างตรงที่ว่าเราเลือกแค่สไลด์ใหม่ mouse over link สไลด์สไลด์ที่ 5 คือสไลด์ชนะนะครับ เรามาลองกันนะครับ เริ่มเกมพร้อม นะครับ มันก็จะ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ทีนี้มันมีอีกรูปแบบหนึ่งครับ คือรูปแบบเคลื่อนไหวของด่านนะครับ เราหารูปก่อนนะครับ เหมือนกันนะครับ สร้างมาหนึ่งรูป แล้วก็กด แอนิเมชันเนี่ยนะครับ กด เลือก ให้การเคลื่อนไหวที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็เลือกตัวนี้นะครับ คลิกขวา Start in Pen แล้วก็ Start in เลือก Up Slide โอเคนะครับ ลองมาดูนะครับ มันก็จะเคลื่อนไหวของมันนะครับ แต่แน่นอนครับ เราก็ต้องทำ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ mouse over นี่ครับ เรามาลองดูกันอีกรอบนะครับ นี่ครับ ถ้าเราชนมันก็แพ้เหมือนเดิมนะครับ มันก็ทำนี้นะครับ ก็คือว่า สามารถดัดแปลงหรือเพิ่มลูกเล่นได้นะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ